อ๋อ ตอนเนี้ย <laughs> คือ เอ้ย แนะนำตัวยังไม่เสร็จ โอเคค่ะ คือตอนก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยพบเคยเจอว่าคนคนนี้เป็นใครนะคะ ชื่อ BeamBeam ค่ะ ก็ เอาไงดี เคย เคยอยู่วงไอดอลวงหนึ่ง <laughs> เคยอยู่วงไอดอลวงหนึ่งที่เพิ่ง เพิ่งจะปิดทำการไปนะคะ แล้วเกิดสมมติใครแบบว่า เออ แบบไม่เคยรู้จักเงี้ย ก็ลอง search ดูว่า Fever นะคะ ก็เป็นวงของบีมเอง อันนี้เป็นเพลงอะไรอยู่ เพราะว่าบีมไม่ได้ใส่หูฟัง เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน เอ้ย อ๋อ ตลกหกฉากบีมก็เคยเล่น เฮ้ย อย่างงี้บีมก็เปิด เปิดหกฉากทุกคนดูได้สิว่าบีมเคยเล่นอะไรอ่ะ พูดหลายเรื่องรวมกัน ขอโทษ มันมีเรื่องพูดเยอะอะ เข้าใจไหม ดูดิ แล้วพอ อ่ะ พอทุกคนเข้าใจไหม พอ พอบีมพูดใช่ไหม แล้วพอ ไม่ได้ยินเสียงเพลงเหรอ โอเค อ่ะ แล้วแบบนี้ได้ยินยัง นะ ถ้าเกิดเปิดเพลงแล้วจะได้ยินเสียงบีมไหม โอเค เอาใหม่ก่อน เดี๋ยวขออนุญาต หนูพูดถึงไหนแล้ววะทุกคน ขอใหม่ พูดถึงไหนแล้วเนี่ย ทุกคน เอาใหม่ ทุกคนพูดถึงไหนแล้ว บีมพูดถึงไหนแล้ว ตอนพี่อยู่บดินทร์สองสวยมากเลย ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ อยู่หกฉากมาก่อนด้วย
ก็เคยคือจริงๆอ่ะบีมเคยอยู่ตลกหกฉากเลยก่อนเข้าวงนะก่อนเข้าวงฟีเวอร์แล้วก็แล้วก็ได้มาเล่นหกฉากครับจานอีกตอนที่อยู่วงฟีเวอร์ก็ได้เล่นหกฉาก
หกฉากครับชาญ พูดไปเรื่อย แล้วทำไม ก็วันนี้คือบีมอะตั้งใจจะมาคุยกับทุกคนไง นึกออกไหม คือวันนี้บีมตั้งใจจะมาคุยกับทุกคน ทำความรู้จักไง แบบว่า สวัสดีจ้า แบบ BeamBeam จ้า แบบว่า ก็คือ อ่ะ ก็คือบีมอะจะมาเริ่ม เอ๊ะ ทำไมถึงมาคุยเรื่องนี้แล้วอะ ทุกคนไม่คุยเรื่องไหนแล้วอะ เนี่ย พออ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนทำอย่างนี้อ่ะ แล้วพออ่านแล้วมัน มันพูดไปเรื่อยเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ เออ พูดหลายเรื่องพร้อมกันน่ะ อ๋อ ผลงานที่ผ่านมาขอบคุณค่ะ ตั้งสติ โอเค ได้ ตั้งสติ อ๋อ แล้วบีมเป็นแอร์ด้วย รู้ปะเนี่ย รู้กันหรือเปล่าว่าบีมเป็นแอร์ด้วย อืม เห็นอย่างเงี้ยเป็นแอร์นะคะ อยู่ไทยสมายนะ รู้เปล่า <laughs> เป็นแอร์ เนี่ยเป็นแอร์ด้วย โอ๊ย ทุกคนได้ยินเสียงแล้วแสบหูปะ คือบีมเจ็บคอมากเลยอะ อ๋อใช่ ทุกคนแอร์บ้านบีมพังด้วยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเพิ่งซื้อมาใหม่
A few moments later.
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ขอเล่าตัวเองก่อน ทุกคน บีมจะยังไม่อ่านคอมเมนต์ บีมจะหลับตาแล้วพูด โอเค อย่างงี้นะ ทุกคน คือถ้าบีม ถ้าบีมลืมตาปุ๊บ บีมจะตอบทุกคนไง บีมเลยต้องหลับตา เดี๋ยวบีมจะหลับตาก่อนนะ โอเค บีมจะพูดว่า เนี่ย ก็คือบีมอะ เมื่อก่อนก็อ่ะพูดไปแล้ว <laughs> อยู่ฟีเวอร์อยู่ไปแล้ว พูดไปแล้ว แล้วคราวนี้ก็เคยอ๋อแสดงหกฉากด้วย ถ้าเกิดมีคนถามใช่จ้ะ แสดงหกฉากด้วย อ๋อ แล้วบีมก็เป็นแอร์ด้วย ใช่ค่ะ เป็นแอร์อยู่ไทยสมายนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้บินเลยนะคะ เพราะว่านั่นแหละ เพราะ อืม เพราะอะไรก็นั่นแหละ ไม่อยากจะพูดถึงนะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ก็ ยี่สิบเจ็ด จ้ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ แต่ว่ายังสวยอยู่ ยังเด็กอยู่ ทุกคนก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือแบบมีความเด็กอยู่ คือบีมจะไม่อ่านคอมเมนต์ทุกคนด่าอะไรมาบีมก็ไม่เห็นหรอก
โอเค โอเค เดี๋ยวบีมจะพูดต่อไม่งั้นจะพูดไม่จบ โอเคหนึ่ง แล้วคราวเนี้ยนะ เอางงไหมว่าทำไมหลับตา เพราะว่าไม่คนที่เข้ามางงว่าทำไมหลับตา เพราะว่าไม่อยากอ่านคอมเมนต์ไง เพราะว่าถ้าเกิดอ่านคอมเมนต์แล้วบีมจะตอบทุกคนแล้วบีมจะไม่จบเรื่องประวัติบีมอะกำลังเล่าเรื่องประวัติอยู่ไม่หลับตานานๆก็จะง่วงแล้วนะ โอเคต่อ ถึงไหนแล้วเนี่ยอ่ะจำไม่ได้เลยคราวนี้ อ๋อ คือบีมอะ cast โฆษณามาตั้งแต่สมัยปีหนึ่งเลย แล้วก็ยาวมายาวมาแล้วก็ก็เล่นโฆษณาบ้าง เล่นหนังสั้นบ้าง เล่นซีรีส์บ้าง ไปเป็นแขกรับเชิญบ้าง แต่คือยังไม่ได้เคยเป็นตัวเด่นนะคะ ทุกคนก็คือมีความเป็น support แหละ ส่วนใหญ่คนก็จะแบบมองหน้าบีมแล้วก็แบบ เอ้ย เหมือนคุ้นคนนี้มาจากที่ไหนนะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเห็นบีมตามโฆษณาแหละ
อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นเหมือน character อ่ะลืมตาแล้วมิติใหม่ของวงการสตรีมใช่ค่ะเพราะว่าอะไรเนี่ยแล้วแล้วเผลอลืมตาเนี่ย ไม่ทุกคนฟังงี้ก่อน เออ มันปิดแชทได้เหรอเอาเหรอ